Give me one reason, you know that I'm leaving. I know how to please you, and it's stay in the freezer. It's all at your leisure, baby. I.
เพียง สิบ บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตร Garena สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย เชลได้แล้วในกิจกรรมวงล้อเสี่ยงโชคบนเว็บชิปาสโตเว็บขาย ไอ ดี เกมและบัตร Garena ที่ถูกและปลอดภัยที่สุด ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก็วันนี้อยู่ในเกม Free Fire เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับผมก็คือเป็น Free Fire X AirPay นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมที่เข้ามาประมาณพักหนึ่งแล้วแหละทุกคนสองสามวันแล้วแหละรู้สึกว่าแต่ก็มีบางคนถามว่าเฮ้ยมันคือกิจกรรมอะไรครับผมนี่ก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยก็คือตอนนี้เราสามารถเติมเพชรในเกมผ่าน AirPay ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอ่ามันสามารถเติมได้แล้วนี่ทุกคนมันก็จะมีแบบสมมุติเราเติมมันก็จะมีตัวเลือกให้ผ่าน AirPay แล้วไม่จำเป็นต้องผ่าน Wallet แล้วนะครับผม AirPay สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับผมก็อัปเดตมาใหม่เลยแล้วก็จะมีของรางวัลฟรีๆด้วยนะครับสำหรับคนที่เติมเยอะนั่นเองอ่าก็ของรางวัลแต่ละชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ถ้าบางคนเป็นคนเติมบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ AirPay อยู่แล้วเนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยได้แน่นอนเลยได้เป็นของฟรีเยอะแน่นอนเลย ก็บางคนอาจจะยังไม่รู้ผมก็จะมาสอนวิธีที่ได้รับของฟรีก็แล้วกันนะครับผมนะก็คล้ายๆของฟรีนั่นแหละแบบบางคนถ้าเติมอยู่แล้วมันก็ได้ฟรีอะทุกคนแต่ถ้าใครเป็นสายฟรีก็อาจจะไม่ได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปสอนวิธีการได้รับเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมภายในตัวเกมมันก่อนเลย ก็คือกิจกรรมของสายฟรีก็มีมาเหมือนกันเลยช่วงนี้เนาะทุกคนก็ได้จะเข้าร่วมกันแล้วก็คือเป็นกิจกรรมของอ่า Mister Smile สงครามรอยยิ้มนะครับผมนี่ก็แค่ไปทำภารกิจแล้วก็มารับโทเค็นได้แบบนี้เลย แต่ละวันก็จะมีอ่าประมาณสี่โทเค็นใช่ไหมทุกคนสี่อันใช่ไหมทุกวันเลย จะมีให้ทำภารกิจทุกวันเลยก็ภารกิจก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมก็สามารถเอามาแลกเป็นอ่าตัวนี้เลยเป็นหน้ากากนะครับผมนี่เป็นหน้ากาก Mister Smile นั่นเองอ่าอย่าลืมมาเข้าร่วมกันด้วยนะครับผมกิจกรรมตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมอ่าซ่อนหาออกล่าโปลิงครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยตอนนี้ก็คือผมแลกมาหมดแล้วแหละนี่เห็นไหมทุกคนก็อ่าตอนนี้ก็คือครบแล้วผมก็ไม่ต้องเก็บแล้วแหละอ่าโทเค็นตัวนี้นะมันก็จะเก็บได้จากหลังจบแมตช์นั่นเองสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับผมเนาะโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของสายเติมกันบ้างที่เข้ามาในช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมอ่าเป็นนี่เลยผมก็คือกิจกรรมแดนล่ามือสังหารนั่นเอง ก็มากันแล้วสำหรับอ่าคาตานะไฟโคตรสวยอ่านี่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 เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของมันดีกว่านะครับผมนี่ก็อ่าตัวนี้เลยเข้ามาใหม่ละนี่กดใช้ทันทีไปเลยนะครับผมนี่ก็ดูดีกว่าว่าสวยไหมนี่อ่าก็สามารถถือหน้าล็อบบี้เท่ๆได้เลยนะครับผมนี่อ่าก็สวยมากครับผมก็สามารถไปเล่นก็ได้แล้วสำหรับกิจกรรมแดนล่ามือสังหารนะครับผมนะโอเคครับผมก็มีกิจกรรมอะไรไหมเออทุกคนก็สเตฟฟี่เอามาขายแล้วนะนี่ผู้รอดชีวิตคนใหม่สเตฟฟี่ขายตัวละครเปล่าๆในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond แล้วนะครับผมนี่ อ่าก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมของ AirPay นะครับผมนี่ก็เข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็มาที่ประกาศนะครับผมใครที่แบบใช้ AirPay ในการเติมอยู่แล้วเออเดี๋ยวผมก็ขอบอกไว้ก่อนก็คืออ่าครั้งที่แล้วประมาณ สอง คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยพูดถึงว่าอ่าไฟล์พาร์ทเนี่ยผมจะแจกฟรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่าประกาศผลภายในคลิปหน้านะครับผมผมไม่ลืมครับผมเดี๋ยวผมจะประกาศผลภายในคลิปหน้าเพราะว่าครบ สามพัน ไลค์แล้วก็ขอบคุณทุกยอดไลค์เลยนะครับผมก็อ่าอย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับเดี๋ยวจะประกาศผลพรุ่งนี้นะครับผมคลิปต่อไปเลยอย่าลืมไปดูด้วยว่าไฟล์พาร์ทซีซั่นหน้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างน่าสนใจหรือเปล่า แล้วก็ชุดของรางวัลอะไรเป็นยังไงก็ไปดูกันได้ที่มุมขวาตัว ไอ นะครับผมโอเค ก็มาเข้ากันเลยก็คือเข้ามาที่ประกาศนะครับผมกิจกรรมตัวนี้มีหลายคนถามมาแหละว่าเออมันคือกิจกรรมอะไร ผมก็ใช้ AirPay อยู่แล้วก็ผมก็เติมอยู่ AirPay อยู่แล้ว ผมจะได้รับของรางวัลนี้ยังไงครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผมนี่ก็ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเชื่อมต่อบัญชีเลยนะผมนี่มันก็จะพาไปที่อ่า Google Play Store ของเรานั่นเองนะครับผมนี่ก็มันจะแบบให้เพิ่ม AirPay ของเรามันเราก็เพิ่มกันไปเลยผมก็ง่ายๆเลยนี่กดยอมรับแล้วก็ใส่รหัสผ่าน อันตรงนี้ก็คือผมเนี่ยเชื่อมไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ทำตามได้เลยกดยอมรับอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับโอเค เมื่อทุกคนเชื่อมเสร็จเรียบร้อยก็ให้กดมาที่คลิกเลยตรงนี้เลยนะนี่ก็ยิ่งซื้อด้วย AirPay มากยิ่งได้รับรางวัลมากก็อ่ามันก็จะพามาที่หน้า AirPay แบบนี้เลยนี่เห็นไหมทุกคนทุกๆการเติมหนึ่งบาทมีสิทธิ์รับหนึ่งแต้มนั่นเองก็คือของรางวัลจะมีแบบโคตรเยอะใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูก็น่าจะไม่รู้นะครับนี่เห็นไหมทุกคนนี่ของรางวัลเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็จะเป็นแบบของพรีเมียมด้วยเช่นหมวกกันน็อกนี่เห็นไหมทุกคนเป็นหมวกกันน็อกแบบอ่าของจริงนะนี่ทุกคนไม่ใช่หมวกกันน็อกในเกมนะครับผมมันไม่ใช่ไอเทมในเกมเป็นของพรีเมียมเลยโคตรเท่บอกเลยแบบใครที่มีแล้วก็ใส่แบบเออขี่รถเนี่ยน่าจะแบบเท่มากเลยทุกคนนี่อย่ารีบข้ามคลิปไปไหนขอโฆษณาแป๊บนึง เอาแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บชิบาโตวันนี้ผมก็จะมาลองสุ่มระบบสุ่มของรางวัลไปเอาบัตร Garena ไปเติมเกมเล่นดีกว่านะครับผมอ่ะก็สำหรับขั้นตอนแรกก็เข้าสู่ระบบกันไปก่อนเลยผมก็จะล็อกอินผ่าน Facebook ไปนะครับผมต่อไปผมก็จะทำการเติมเงินเข้าสู่ระบบนะครับผมกดเติมเงินไปเลยผมก็จะเลือกแจ้งโอนผ่าน True Wallet เพราะมันสะดวกที่สุดแล้วนะครับผมนี่ก็ให้ทำการโอนเงินไปยังเบอร์ที่เขาขึ้นให้เลยนี่เห็นไหมทุกคนเป็นศักริยาจิตชำนาญนะครับผมเมื่อทำการโอนเสร็จแล้วก็ให้นำเลขอ้างอิงที่ได้จากการโอนเนี่ยมาใส่ที่ช่องเลขอ้างอิงนะครับผมแล้วก็ช่องรหัสความปลอดภัยเนี่ยก็ให้พิมพ์ตามตัวเลขไปเลยเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มระบบสุ่มหมุน Lucky Spin ดูนะครับผมนี่มาขอห้าร้อยเชลครับผมมาได้หรือเปล่าวันนี้จะเอาไปเติมไปกันสักหน่อยปึ๊บปึ๊บ <laughs> ครั้งแรกก็เกลือเลยนะครับผมครั้งที่สองจัดไปมาได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดสิบห้าเชลทุกคนสวยได้มาเจ็ดสิบห้าเชลละ อ่าหยุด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 อ่าได้เครดิตหมุนฟรีมาหนึ่งครั้งอีกแล้วผมนี่ เอาอีกเอาอีกเอาอีกขอเจ็ดสิบห้าขอเจ็ดสิบห้าอ่าได้มาอีกแล้วเจ็ดสิบห้าเชลโอ้โหโอเคทุกคนตอนนี้สุ่มไปสุ่มมาได้บัตร Garena เจ็ดสิบห้าเชลมาสี่ห้าใบทุกคนอ่ะจะมาลองสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วผมอ่าไม่ได้ก็พอแล้วครั้งนี้ก็มาจะดูดีกว่าว่าจะได้อีกหรือเปล่าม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 าปึ๊บ เฮ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบเชลทุกคน ห้าร้อยบาททุกคนอ่ะและนี่คือของรางวัลที่ผมไปสุ่มมาได้เมื่อกี้เลยนะคนนี่เดี๋ยวผมจะเอาไปเติมเกมกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะใบแรกคัดลอกแล้วก็วางไปเลยนะครับผมปึ๊บนี่ใบที่สองเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเติมให้หมดเลยทั้งเจ็ดใบนะครับอ่ะก็สรุปว่าใช้ได้ทุกใบเลยนะผมที่ได้มาเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่อยากลองสุ่มหรือว่าต้องการซื้อบัตรเติมเกมออนไลน์ไอเทมโค้ดเกมต่างๆหรือ ไอ ดี เกมเทพๆราคาถูกๆก็สามารถไปซื้อได้ที่เว็บนี้เลยชิบะสโตร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่าก็คือกิจกรรมตัวนี้เนี่ยการเติมทุกบาทเนี่ยมันก็จะได้หนึ่งแต้มนั่นเองเติมอ่าสำหรับหมวกกันน็อกตัวนี้ก็คือสามารถต้องเติมก็คือต้องเติม หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยนะครับนี่ก็ของเราก็จะมีเยอะแยะเลยนี่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเป็นชุดนะครับผมนี่ก็สามารถมาเลือกรับกันได้เลยสำหรับคนที่เติมโอเคตอนนี้ผมยังไม่เติมนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองเติมนะครับผมนี่เติมผ่านตัวเกมได้เลยผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วปึ๊บแล้วก็ต้องเติมประมาณเท่าไหร่ทุกคนอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไปทุกคนปึ๊บ อ่า มันก็จะมีให้เลือกใช่ไหมปกตินี่มาสเตอร์การ์ดอันนี้ก็คือผมเติมผ่านเป็น wallet นั่นเองอ่ะผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นเติมผ่าน AirPay นะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนก็ซื้อในคลิกเดียว ปึ๊บ ดูดิมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่า อ่าชำระเงินสำเร็จผมเติมไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมาดูดีกว่าว่าเราได้แต้มหรือยังนะครับผมนี่ก็เข้ามาใหม่เลยเข้ามาที่หน้าเดิมเลยนี่อ่าเห็นไหมทุกคนนี่เราก็ได้มาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแต้มนะผมนี่ก็เดี๋ยวมาดูของรางวัลที่ผมสามารถแลกได้กันดีกว่านี่ก็สามารถแลกได้จนถึงแบบพวงกุญแจเลยนะครับนี่เป็นของ limited ด้วยนะครับผมนี่อ่าก็ใครอยากได้พวงกุญแจก็สามารถได้อ่าได้ในราคาเก้าสิบเก้า diamond เอ้ยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมนี่ก็สามารถได้เลยนะครับนี่ก็ผมจะแลกเป็นกล่องสุ่มดีกว่านะครับนี่เอาไปเลยกดแลกรางวัลไปเลยนะครับนี่มันก็จะเป็น item code แบบนี้เลยผมจะเอาไปเติมนะอ่าคัดลอกโค้ดไปก็เอามาวางภายในตัวเกมกันเลยอ่าปึ๊บกดวางไปนี่ก็เป็นโค้ดของผมนะครับปึ๊บ ทุกคนก็ไม่ต้องเอาไปใส่นะนี่ได้โกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มโกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้า มันสุ่มไม่เลยอ่ะทุกคนผมคิดว่าเป็นกล่องสุ่มอ่ะเอ้า <laughs> โอ้โหมันไม่ลุ้นเลยทุกคนที่จริงอยากลุ้นมากโอ้โหแบบนี้ก็ผิดหวังหน่อยครับผมก็คือได้เพิ่มโกห้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไรทุกคนก็คือน่าจะแบบเป็น ไม่รู้ดิอ๋อเหมือนเวลาเล่นปกติมันจะได้โกเท่าไหร่มันก็จะเพิ่มไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอเคตอนนี้ก็คือแต้มผมก็ลดแล้วใช่ไหมทุกคนนี่นี่แต้มมันก็รีใหม่นะครับเห็นไหมทุกคนก็ใครจะแลกอะไรก็คิดดีๆนะนี่ปุ๊บอ่าแลกไปอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นชุดตัวนี้นะตัวนี้ก็คือเป็นชุดเจ้าพ่อนั่นเองโอเคผมจะคัดลอกไปดูที่ว่าเราจะได้ชุดเจ้าพ่อหรือเปล่านะครับผมปุ๊บใส่ไปนะครับผม โอเคปุ๊บตกลงไป อ่ะได้เครื่องตรวจจับครับผมก็มันอยู่ที่แบบดวงด้วยนะครับอันนี้ก็คืออ่าถือว่าไอเทมที่ผมมาแลกเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับผมก็คือแนะนำเลยให้แลกเป็นพวกแบบอ่าที่เป็นของจริงอะทุกคนนี่จะเป็นอ่าพวงกุญแจก็ได้หรือว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าสองร้อย สองร้อยบาทนะทุกคนหรือว่าจะเป็นหมวกอ่าหมวกแก๊ปห้าร้อยบาท จะเป็นพวกเสื้ออะไรพวกนี้หมวกกันน็อกก็เท่ดีนะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้ใครไม่เข้าใจในขั้นตอนตรงไหนในการเชื่อมต่อ AirPay หรือว่าอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผมก็คือกิจกรรมตัวนี้ไม่ใช่กิจกรรมของสายฟรีนะก็ แนะนำเลยใครที่แบบเป็นสายเติมอยู่แล้วก็เติมผ่านแบบเซเว่นอยู่ก็แนะนำมาใช้ AirPay นะครับผมใครที่เติมแบบบัตร Garena อยู่ก็มาใช้ AirPay เพราะจะได้ของรางวัลฟรีๆไปด้วยนะครับผมนะโอเคนะผมก็คลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนแล้วแหละก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมไฟพาสแจกไฟพาสฟรีๆหนึ่งรางวัลด้วยนะครับเดี๋ยวลิงก์จะอยู่ที่มุมขวาตัวไอเลยคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบาย